แบบปิดสนามหลวง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ae's Story ครับ วันนี้ผมมาอยู่ในงานสิงห์เหนือเสือใต้ครับ อยู่ที่ สวนหลวงร9ครับ วิ่งในสวน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในงานครับ ไป นี่จุดสตาร์ทครับ ด้านหน้า แล้วก็มีบูธต่างๆ ที่นี่มีรางวัลนักวิ่งแฟนซีด้วยนะครับ ก็เลยจะมีคนแต่งแฟนซีมาเยอะหน่อย นี่คือ route โอเค นี่คือ จุดสตาร์ท จุด finish หลัง ฝั่งนู้นก็จะเป็นซุ้มอาหาร เวที บูธสปอนเซอร์ โอเค มีประมาณนี้ครับ วันนี้ผมจะลองทำ challenge ตัวเองหน่อยครับว่า อยากจะได้สัก
ประชาสัมพันธ์นักวิ่งนะคะ มีนักวิ่งทำบัตรประจำตัวประชาชนตกนะคะคุณสุจิตราไล้ทองคำนะคะมารับได้ที่ตรงบริเวณหน้าเวทีนะคะ
50 นาทีครับไม่รู้ว่าวันนี้ จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูครับ วันนี้ผมมากับรองเท้า โปร 4ครับ
ทำบัตรประชาชนตกไว้นะคะ คุณสุจิตราไล้ทองคำนะคะ มารับบัตรประจำตัวประชาชนได้นะคะที่
ไปวันนี้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าผมจะสามารถทำ
ด้านข้างตรง ข้างเวทีนะคะ ตรงมีถ้วยรางวัลเยอะๆมารับได้นะคะ
sub 50 ภายใน 10 กิโลได้หรือเปล่า ไปดูกันครับแล้วผมก็ warm เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังนำ warm อยู่นะครับ ตอนนี้เวลา 5:40 ครับ ไปเดี๋ยวไปอยู่หน้าไหมเดี๋ยวมันไม่ได้อยู่นะ นักเต้นแฟนซีด้วยครับ ตอนนี้ครับ เช็คอินเข้าจุดปล่อยตัว
เอาละครับวันนี้นะครับใครที่อยากจะทำเวลา
ขอบคุณครับ
อยากจะวิ่ง pace ไหน วันนี้นะครับเราได้ทีม pacer นะครับ
โอเคเราเดินเข้ามาแล้ว
ทีม pacer ลูกโป่ง
เอาไงตรงนี้เนาะ
runner
ขอเสียงปรบมือให้กับ pacer ของเราด้วยค่ะ
โอเคเราเข้ามาแล้ว
วันนี้ทีม pacer ของเรานะคะ
เออ
จากทางลูกโป่งรันเนอร์ค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมอยู่หน้าเวทีนะ แล้วก็มองไกลๆอ่ะเห็นลูกโป่งแบบขึ้นขึ้นลงลง คือกำลัง warm up กันอยู่ด้วย
โอเคเราอยู่
ใช่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
หน้าจุดสตาร์ทแล้วครับ
แล้วก็ท่านไหนนะคะที่มาถึงบริเวณงานตอนนี้นะคะ
วันนี้เราจะวิ่ง pace 45
แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นระยะ
ไม่รู้ว่าไหวเปล่าไปดูกัน
10K สามารถมา
บริการนะครับอยู่หลายจุดมากนะครับหรือว่าถ้ารู้สึกไม่ดีจริงๆ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับเหลืออีก1 นาที แล้วมากับนัดครับ
บอกคนข้าง
ฝากลากด้วย
ใช่
ๆ
45
ค่ะ
เราจะมีทีมที่
ปฐมพยาบาลดูด้วย
เหลืออีก1 นาทีครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่อยากให้ใครต้องเข้าโรงพยาบาลในวันนี้นะครับอ่ะใกล้ที่จะปล่อยตัวแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วด้วย เตรียมตัวนะครับอีกเพียงแค่
วิ่งไปเลี้ยวซ้ายครับ
30 กว่าวินาทีเท่านั้นนะครับบิวครับ
ใช่แล้วค่ะ อีก
เอ้า
30 วินาทีเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังกันค่ะ
ใช่แล้วครับโอ้
ขาแรงเพียบเลยครับงานนี้
เอาละครับ เตรียมตัวนะครับนักวิ่งครับ
กดเลยกดเลย
นับถอยหลังนะครับ 7 6 5 4 3 2 1
4 3 2 1 Let's go!
ไปแล้ว ฉีกได้ฉีกเลย นัดไปเดี๋ยวตาม ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ ไปครับ หน้าๆเลย โอ้ ทางฝั่งซ้ายไม่ค่อยดีครับมีเนินด้วย โอเค ขอหลุดตรงนี้ไปก่อนนะ พูดเยอะไม่ได้ มีลูกระนาดอยู่ เฟส 4ครับตอนนี้ <laughs> ลำบากหน่อยครับ <laughs> พูดเยอะไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใน สนามบึงหนองบัวแล้วครับ ยัง ลากอยู่ 4 5 โหแรกผ่านไป 440เหนื่อยกันครับ เดี๋ยวสายข้างหน้า ทางไม่ค่อยเรียบเดี๋ยวขอดูทาง เหนื่อยมาก3 โลแล้วครับ เพจเฉลี่ย 4.49 เดินทางไปสะพานครับ เฮ้ย โอ้ย ทางตรงสุดท้ายครับ อัดแล้ว เหนื่อยมาก โอ้ย เฮ้ ข้างหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีทาง
49
สปอนเซอร์นะคะ มีทั้งแบบรสชาติใหม่เผื่อใครที่ สามารถไปรับได้เลยนะคะที่บูธของสปอนเซอร์ค่ะรวมไปถึงบูธอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฮอริทีนะคะ ชาเขียวเชียงน่านค่ะรวมไปถึงเมอร์ที่
เชือกหลุด
ไปข้างหลังเลยพี่ไป drop
คาเฟ่ เป็นกาแฟแบบกาแฟในรูปแบบที่พร้อม
ครับ
พี่เหลียงครับ
ดื่มนะคะ ที่ใส่ถั่วมาให้แล้วเรียบร้อย
รับสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวไปเลย
ใช่แล้วนะครับผมเครื่องดื่ม L Nice กลิ่นเลมอนไลม์นะครับครีมกันแดดสมูทอีนะครับนี่ทีมงานก็มีการแจกครีมนะครับให้คุณได้ลองทานกัน
สปอนเซอร์ครับ
ลองไป tester กันได้นะคะ
นะครับ
test เสร็จแล้วปุ๊บอยากจะซื้อต่อ
ใช่ครับ ติดต่อได้เลยนะ
นะคะติดต่อได้เลย
ขายได้หลายช่องทางมากเลยนะครับ Earth Lab นะครับผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย
จบแล้วครับ
ดูแลสุขภาพและผิวพรรณ
49 นาที
สถาบันสุขภาพและความงามไตรยานะครับสถานที่ออกกำลังกายที่ครบวงจรเพื่อสุขภาพที่แท้จริง
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจาเมล่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด แล้วก็ดูแลผิวกายค่ะ แล้วก็มีชัตเตอร์รันชมรมถ่ายภาพจากหวานเจี๊ยบ
ครับผม
เฮ้ย
นะคะ ที่ถ่ายรูปสวย
ผมทำได้
ถูกต้อง
มากๆนะคะรวมไปถึงอินเทเซอร์ของเราด้วยจากลูกโป่งรันเนอร์ค่ะ
sub 50 PB ตัวเอง
ยาหมองตาถ้วยทองนะครับผม
ตอนเข้าน่าจะเข้าไม่ทันเอ้ยเผลอๆเข้าทันพวก elite 5 โลเลยนะ
นี่ครับแล้วตอนนี้ก็ จบไปแล้ว เปียกทั้งตัวเลยครับดูครับโอ้โห
มี elite 5 โลใช่ป่ะ
นี่แล้วก็นี่ให้นัดลากมาเข้ามา 49นาที
เพราะว่า elite พวก elite ดูหน้าก็รู้แล้วว่า สบายแค่ไหน
โอ้โหดูหน้าแดงเลยว่ะ นี่แล้วน้องแล้วครับ ติดที่3ครับรุ่นอายุ ท็อป50ด้วยได้ตุ๊กตา ที่3เวลาเท่าไหร่
เวลาประมาณ 41 นาที
41
นี่ขนาดไม่ใช่แบบ elite ขาประจำ 10K ยังติดอ่ะ
ของผมนี่49ครับ PB ตัวเองครับ พอแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
ต้น
เหนื่อยมากเลย จะเป็นลม
ก็เลยวิ่งไป
ดูบรรยากาศงานครับ
แก๊ง elite พวกนี้เขาซ้อมแค่5 โล 7 โลใช่ป่ะเพราะว่าเขาไม่ต้องมาซ้อมแบบเราเพราะเรา พอมา50อ่ะหายนะ
เดี๋ยวเราไปหาของกินดีกว่าไป หิวน้ำด้วยเนี่ย
หาน้ำเนี่ยสำคัญสุดเลยจะช็อกอยู่แล้ว
บรรยากาศ
ไปรางวัลด้วยรางวัล
โอ้ดูถ้วยรางวัลครับ นี่ถ้วยรางวัล
ได้นะครับน้องพิพัฒน์สำเนียงแจ่มนะครับผม
ผมก็กินอะไรเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศงาน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะถ่ายรูปกับน้องกิปุนะคะ
ตอนนี้
หลังจากลงจากเวทีเนาะมาถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ
ผมอยู่หน้าเส้น ชั่วโมง
ครับ
หาตัว
27นะ
ผม
จับยากมากนะคุณบอก
ครับตอนนี้ ก็ยังมี
เฮ้ย
ก่อน
ขนาดนั้นเลย
จริงปกติเราเนี่ยไม่ได้รับงานแบบนี้นะ
เพราะว่าตื่นไม่
นัก
เพราะ
ไหว
วิ่งที่
ว่าตื่นไม่ไหว เพราะว่าเช้าเกินไปกิปุบอกว่าคือตั้งแต่เปิดแผ่นเนี่ยเมื่อคืนแล้วก็คือมายาวๆเลยไม่ได้นอนเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจองตัวไว้สำหรับสิงห์เหนือเสือใต้ปีหน้า
ถูกต้องนะค
มีจุดรับแก้ว
ได้เจอแน่นอนนะ
ะ
ตรงนี้ก็
ครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการ
คนสมัคร 1,000 คนแรกครับจะได้แก้ว
เดี๋ยวต่อไปนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการที่จะมอบถ้วยรางวัลแล้วนะคะงั้นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดอันดับเนาะแขวนป้ายอันดับ
แบ็คดรอปถ่ายรูปคนรอถ่ายรูปครับ
number อยู่นะคะตอนนี้เนี่ยสามารถรายงานตัวได้นะคะถ้าเกิดหันหน้าเข้าเวทีรายงานตัวฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ
หลังเส้นครับ
รายงานตัวฝั่งทางด้านนี้นะคะแล้วใครรายงานตัวแล้วเรียบร้อย standby ฝั่งทางหันหน้าเข้าเวที standby ฝั่งซ้ายมือได้เลยแต่รายงานตัว
ครับ
นี่ก็เป็นซุ้มอาหารต่างๆเป็นเวที
คือฝั่งขวามือหันหน้าเข้าเวทีปั๊บฝั่งขวามือรายงานตัวนะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีคนแจ้งมานะครับว่าที่จุดฝากของนะครับมีคนรับของผิดไปนะครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นบูธผู้สนับสนุน
ค่ะ
ใครที่รับของดูกระเป๋าด้วยนะครับว่าเป็นกระเป๋า110 110นะครับใครหยิบกระเป๋าผิดไปรบกวนนำมาคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะดูกันด้วยเนาะเพราะบางทีกระเป๋าคล้ายกันมาก
ครับผม
ก็อาจจะหยิบผิดไปได้
ใช่แล้วนะครับกระเป๋าหมายเลข110นะครับใครที่รู้ตัวนะครับว่าหยิบผิดไปนะครับรบกวนนำมาคืนที่จุดลงทะเบียนด้วยนะครับและเมื่อสักครู่นี้มีพี่เขาเอา100 บาทมาให้ผม
ค่ะ
บอกว่าเก็บได้
อ้าว ไม่มีใครมายืนยันตัวตนเนาะ
ครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับน้องพิพัฒน์นะครับนายพิพัฒน์สำเนียงแจ่มนะครับนายพิพัฒน์สำเนียงแจ่มนะครับคุณลืมบัตรคุณทำบัตรประชาชนหล่นไว้นะครับสามารถมารับจากผมได้นะครับที่หน้าเวทีนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลแล้วนะคะ
แตงโม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยใครที่แขวนป้ายที่เป็นเลข number อยู่ค่ะยังไม่รายงานตัวหันเข้าหน้าหันหน้าเข้าเวที
หวานมาก
ครับ
ด้านขวามือนะคะจุดรายงานตัวใครรายงานตัวเนี่ย
ยินดีด้วยนะครับ overall ชายนะครับ
รางวัลที่หนึ่งครับ
คุณปริญญานะครับวัฒนากรแก้วนะครับผมจากเรียบด่วนรันเนอร์
35 นาที
Overall 10 kilometer
อันนี้คือเอา overall ยิงครับ
female
เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นระยะ 5K ค่ะรุ่นอายุ 16 ถึง 39 ปีชายนะคะ
สุนทรประดิษฐ์ครั
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับ
บยินดีด้วยครับ
งานสิงห์เหนือเสือใต้ครับผม วิ่งได้สนามนี้10 กิโลครับ 49 นาที
ต่อเลยนะครับคุณราชศักดิ์พันสายครับยินดีด้วย
นี่ดูครับ น้องเราครับติดถ้วย รุ่นอายุอันดับ3ครับ โอ้เป็นไง ธรรมดาเนี่ย
ต่อไปนะครับ
โอ้เท่าไหร่นะ 4 4 1
30 นะครับ 30 ถึง 34 ปีนะครับคุณยุทธภูมิ
ประมาณ 41
4 1 ครับ
บุญดำเนินพาณิชย์ครับ
ผมวิ่งไป 49ผมจะเป็นลมอยู่แล้วครับ โอเคช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับเพราะว่า แค่วิ่งก็จะไม่ไหวแล้วครับ <laughs> จะให้หยิบกล้องมาถ่ายแล้วก็พูดคงไม่จบแน่ มีของแจกครับ แก้วน้ำครับ แล้วก็ ของแจกเยอะหน่อยครับนี่ โอ้อะไรก็ไม่รู้ครับผมเอามานี่อะไรเนี่ย กันแดด2 อันเลย แล้วก็นี่ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็นี่อีก โอ้โหเต็มเต็ม
ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่หยิบถุงผิดไปนะครับเป็นถุง
แล้วก็น้ำ
น้ำเต็มเบาะรถเลยอะ
สีส้มแดงนะครับครับผมเบอร์110
น้ำครับ
นะครับมีของสำคัญอยู่นะครับรบกวนนำมาคืนด้วยนะครับ
โอ้หมดแล้ว โอเคของแจกก็มีประมาณนี้ครับ
ของสำคัญนะครับรบกวนนำมาคืนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
สนามนี้ครับ
ต่อกันเลยนะครับเราจะเป็นการประกาศนะครับของรุ่นอายุ
เล่นผม จะเป็นลมช่วง
35
ใช่ๆ
39ปีชายนะครับ
ของแจกเยอะ
10 กิโลเมตรนะครับ
ช่วงกิโลเมตรที่ 7 ที่ 8 เนี่ยผมจะถอดใจอยู่แล้วนะ
For 35 to 39 years old 10 kilometer male.
ผมจะไม่เอาอยู่แล้วนะ ไม่ไหวอะเหนื่อยอะ แล้ว
First place goes to คุณ
อยากจะมา ทำ PB อะไรช่วงเดือนเมษาก็ไม่รู้ครับ
ยูธนาเดชครับ
ไม่รู้คิดอะไรอยู่
คุณยูธนาเดชนะครับ Congratulations ครับ
อากาศร้อนมาก
ยินดีด้วยนะครับ
แต่ก็ทำได้ครับ เดี๋ยวไปดูสถิติ ผมแปะให้
ต่อกันเลยนะครับที่2นะครับจากชมรมเพื่อนกันรันเนอร์คุณวัชรินทร์เรืองสาครับ
โอเค แล้วงานหน้าก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่เขาค้อเลยครับ
ยินดีด้วยครับ
50 กิโลครับ เดี๋ยวเจอกันงานหน้าที่เขาค้อครับ
แล้วก็
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สำหรับอันดับต่อไปนะครับ Third place goes to คุณ